อันอินทผลัมผมนะครับ พี่น้อง ตอนนี้กำลังแต่งหน่วยครับบ่แม่นมืออาชีพเด้อครับ พี่น้องผมปลูกไว้สี่ต้นครับ นี่ครับ นี่ต้นนี้เป็นต้นผูครับ ต้นนั่นเป็นต้นแม่ครับ คือเป็นก้านสีแดง สีเหลืองครับ น่าจะเป็นพันธุ์ใบหีแดงเอียงของเพิ่นนี่แหละครับ หรือว่าพันธุ์เอียงดอกสีแดงครับนะผมก็จำบ่ได้เพราะแม่บ้านผมเอามาปลูก อันนั้นเป็นตัวผู้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวแม่ ปลูกสี่ต้นไว้หน้าบ้านครับ ได้ได้ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่เพราะว่ามันเป็นการปลูกเม็ดไหมครับ ผมก็เลยได้ต้นแม่มาต้นหนึ่ง อันนี้มันค่อนข้างที่ต้นใหญ่เพิ่งติดช่อปีนี้ครับ ปกติเราเพิ่นปลูกต้นน้อยๆมันก็ติดช่อแล้วเนาะ ถ้าเป็นบางสายพันธุ์นะครับ หรือว่าเป็นเนื้อเยื่อของเพิ่นนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็ถือว่ารอมาโดนครับ เลยมาพ้อปีนี้แหละครับ เขาติดช่อสิบกว่าจันเลยครับเนี่ยวิธีการแต่งผมก็เบิ่งใน YouTube เพิ่นแหละครับ หลายๆสวนหลายๆอาจารย์ครับ ผมก็เอามาเฮ็ดนำเพิ่นนี่ครับ แต่งผมก็ตีแต่งลูกประมาณนี้ครับสลับกันจังซี่ครับ ตอนนี้กำลังเลี้ยงแต่งอยู่ครับถึงยากองุ่น อันนั้นบ่ทันได้แต่งครับ มัดไว้อยู่บ่ทันได้โน้มจริงจากเพิ่นโน้มจังใดดอก ผมก็มัดไว้เพราะให้มันโกงๆจังซี่แหละครับ อันนี้แต่งเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นก้อนหมูครับจันเนี่ยหน่วยเริ่มใหญ่แล้ว อันพี่น้องผู้ใดเพิ่นเฮ็ดอินทผลัมก็บอกได้เด้อครับ ใส่ปุ๋ยสูตรใดครับช่วงเนี้ยแต่ว่าผมก็ใส่สูตรของคือองุ่นผมนี่แหละครับเร่งเนื้อเร่งนั่นเขาประมาณนี้ครับ ช่วงเนี้ยนะครับ ผมใส่สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดนี่แหล้วช่วงเนี้ยอันนี้กำลังแต่งครับพี่น้องแต่งหน่วยออกแล้วก็มันหน่วยใหญ่ขึ้นมันก็ตีเบียดกันเด้เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เด็ดออกจังซี่แหละครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ ผมก็เฮ็ดนำเพิ่นแหละเพิ่นเฮ็ดจังใดเฮาก็สิบ่ต่างกันกับองุ่นหรอกครับ การแต่งหน่วยแต่ว่ามันก็สิความยากความง่ายแต่ละผลไม้แต่ละอย่างก็บ่คือกันครับ เบิ่งครับกำลังแต่งครับ โอ้ผู้ใดเฮ็ดสวนอินทผลัมหลายๆก็บอกผมในเด้อครับ ผมก็ไปบ่เป็นคือกันแหละที่ตามมีตามเกิดแต่ว่าการแต่งหน่วยก็สิประมาณนี้แหละคิดว่า เพราะว่าผลไม้อิหยังที่เป็นช่อเป็นพวงเนี่ยครับ ถ้าบ่แต่งลูกออกบ่ซอยลูกออก เขาก็สิเบียดกันแล้วก็ความสมบูรณ์ก็สิบ่ได้ผมว่ามันน่าสิหลักการเดียวกันนะครับ อันนี้ผมก็เบิ่งตามอาจารย์หลาย ๆ อาจารย์ครับบอกเลยเด้อครับ ผู้ใดมีประสบการณ์ทางอินทผลัมก็ได้ มัดจังใดเฮ็ดจังใดแต่งช่อจังใดตอนนี้ผมกำลังมาเร่งแต่งอยู่ก็ที่แต่งได้เช้ากับแลงครับ เพราะว่าปิดสวนองุ่นแล้วก็ยามแลงก็สิมาแต่งยามเช้าก็มาแต่งแต่เช้านะครับมื้อนี้ผมก็ถึงให้น้ำให้ปุ๋ยพร้อมครับมื้อนี้